ก็สวัสดีชาวคนหนุ่มทุกคนนะครับไม่ภูมิมาแล้วมาส่องสาวจินน้อยว่ะกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยด่วน
เกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกถึงซ้ายหนึ่งทีที่อยากจะได้ความรักดีๆเอาควายอีกทีละกัน
ซ้ายหนึ่งทีหายไปเท่าเป็นหน้าที่แม่ ดี กัน
You dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า
นั่น อดับโฟนมาขึ้นสวรรค์ ยายแต่สัมพันธ์มัน กันหรือเปล่า
ฉันก็บอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นะเรียวที่ไม่ตามมาตื้อยอมรับก็ได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูไม่ต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยกที่สิหนูได้ไม่ใจกัน
ไปเป็นเสือไม่น้อยไม่ได้ไม่น่าลือ น้องสิง ดีไรไม่ ถือ ได้ไม่ได้รู้ไม่เท่าไม่ รู้ รู้ได้ได้ได้กัน โอ้มาดูคลิปเต้นด้วยครับเด็กๆน้องหนู ตัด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  โอ้โหใส่เอวโคตรเอา พระเจ้า ริมหาดทรายนั่งกินแล้วจากไปยังจะคิดให้ดูแต่เขา ไม่น่าจะเหงา นั่งกินก็ผ่านลา แล้วก็ผ่านไปแต่เวียนเวียนอยู่ดังนั้นนะ อะไรไม่ส่งหา ออกกูหลับนานนี้ผ่าน ปีโอ้โหนาที จะตีฉันไม่ ดี ไม่ดี ร้องเร็วจัดเลย เดียวแต่ก็ไม่เคยคุยสักที น้อง ตอนชุดนางรำสวยงามพระรามแปด ปี ที แคทหรือว่าดูป่าช้านี่เป็นนายฉันว่าเป็นนายมีใจสิลี โทษทีเกียนนี่เป็นคนรักที ตีม ในล้วน เรียนจนแต่เท่าในลา อันนี้เป็นเจอในเบอร์ตอนเป็นบน เธอไว้ตุน เธอดู ร้อน ต้นทักตา พิมพ์หาดทรายนั่งกินจากไปได้คิดนั่นอยู่แต่เขา เงาน่าจะเงา ถึงก็ผ่านลา แล้วก็ผ่านไปนั้นไม่กินไม่อยู่ดังนั้นนะอะไรไม่ได้มาหานั้นทุกนั้นเป็นดอกกุหลาบงานเป็นผ่านงานดอกไม้ แป๊บเดียวนึกปล่อยมือจาก กันไม่เป็นดอกไม้ นี้มันรักกันนะมันสักนิด จะมันจะไปอ่ะอ้าว ช่างเชเรียมหาดลายน้องยิ้มว่าจากไป เขาโอ้โหดูเต้นเต้นด้วยเต้นเร็วๆคนมีเสน่ห์มันก็ฉันก็ไม่คิดถึงกันบ้างไหม เป็นอย่างไร ปืนไม่ ไม่สบาย เจ้าแม่บังออนส่วนแม่มันเอกละครหัวใจมันสั่นเหมือนก่อนไม่แน่ในเดี๋ยวเยอะก็พอ เธอเท่านั้นไม่ว่ามีใครอื่น มันสาสวรรค์มันด้วยยามตื่น เธอหรือทางดึกแล้วเธอฟังเพลงไหมเธอฟังให้ฟังอย่าลืมนะเธอ คำสัญญายังรอที่เดิม ต้องไล่นาไม่ได้สบายไม่ใครหรอกไอ้แต่วิวสวยวิวน้ำตก ไม่มีเจตนา ฉันไม่ได้ปากกาฉันขอสัญญาไว้ ตอนนี้มัน เจอคนเดียว บอลอยู่คิดถึงก่อนบ้างไหม เธอมันจะเป็นอย่างไร ดูเงียบยังไงไม่สบาย จะน้ำมันไม่ได้ทางใจ เนื้อไปมันไม่ได้ดวงใจไม่ได้กอดเธอคิดถึงสึกในเธอนั้นก็ไม่ถึงเธอ เช้าไม่ได้แต่ไม่น่าจะถึงเธอไม่ต้องนี่เลยไม่ได้เข้ามากอดเธอ ถึงนั่งลอยไป หาเธอ ใจน่าหดเข้มบอกเลย ใจ พื้นมันเดิน ใจ โอ้โหก็มองมานานโอ้ กันไม่ได้แต่ชอบเราไหม ให้เป็นนานน่าเป็นแฟนไม่เป็นแคนไม่มีเป็นแสนแสนแสน ใจ ไม่ทำอะไร ไม่จะไป ไม่แต่วิวสวยมันถ่ายหลายวิวจัดเลย ไม่ แบบนี้เดิน จะไป นี้แต่ จะไป อย่า โอ้โหนี่คลิปแรกของจินน้อย ก็ โคตรเด็กไอ้